จงจำคำพระพุทธองค์ทรงสอนไว้ สิ่งที่เรารู้ไม่ได้ห้าสถาน 1ไม่รู้อายุสั้นหรือยาวนาน 2สถานไม่รู้ป่วยด้วยโรคใด 3ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนแน่ 4ไม่รู้ที่ทอดกายตายที่ไหน 5ไม่รู้แม้ตายแล้วเกิดเป็นอะไร พระสอนไว้อย่าประมาททุกวันเอ่ย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอไม่อยากเป็นภาระใคร เป็นผู้หญิงอย่าหยุดทำ10เรื่องนี้ ท่านผู้ฟังครับ และก็เชื่อว่าท่านสุภาพสตรีหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ว่าเมื่อแก่แล้วจะเที่ยวกันทำไม แก่แล้วจะหาเงินให้ใครใช้ ลูกก็มีก็ให้ลูกหาเลี้ยงก็ได้ สามีก็มีให้สามีหาเลี้ยงสิ ทำไมจะต้องมาหาเอง ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาเช่นนี้มาบ้าง แต่ทว่าการที่เกิดมาเป็นผู้หญิง ก็ไม่มีความจำเป็นเสมอไปครับ ว่าจะต้องเป็นคนที่อ่อนแอ และถึงแม้ว่าคำนิยามของคำว่าผู้หญิง จะแปลว่าต้องบอบบางก็ตาม แต่ทว่าในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ความเสมอภาคของทั้งหญิงและชายนั้น ก็มีความเท่าเทียมกันครับ ทัศนคติของท่านสุภาพสตรีหลายๆท่านก็จึงได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ก็ทำให้หลายๆท่านนั้น ก็ไม่อยากที่จะงอมืองอเท้า เมื่อยิ่งแก่ตัวขึ้น ก็ไม่อยากที่จะเป็นภาระของใคร ทั้งก็ไม่อยากที่จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่า ที่อะไรก็จะต้องรอ และการที่จะไม่ให้ใครกล่าวเช่นนั้นกับท่านได้ ผมก็มีวิธีการมานำเสนอให้ได้พิจารณากัน10ข้อ ซึ่ง10สิ่งต่อไปนี้ ก็คือสิ่งที่ผู้หญิงเก่งเขาจะไม่หยุดทำ มีอะไรกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ข้อที่ 1 อย่าหยุดท่องโลกกว้าง และการที่เราได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆได้ออกท่องโลกดูบ้าง นอกจากว่าจะได้ความสุขที่ได้บินออกไปนอกรังสู่โลกกว้างแล้ว ความรู้ใหม่ๆจากการได้พบเห็นมันก็ยังมีมากขึ้นด้วยครับ ก็เสมือนเป็นการเติมไฟให้กับชีวิตและใจของเราเองครับ ข้อที่ 2 อย่าหยุดหาเงิน พยายามที่จะให้มีประตูมากกว่าหนึ่งบานให้เงินไหลเข้ามา ก็เพราะถ้าบานหนึ่งปิดอยู่ก็จะมีอีกบานหนึ่งเปิดอยู่ นอกจากนั้นแล้วชีวิตที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ก็จะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าตนเองก็มีค่ามากยิ่งขึ้นด้วยเมื่อหาเงินมาใช้ได้เองครับ ข้อที่ 3 อย่าหยุดสวย ก็คือควรที่จะสวยตามวัยตามเหมาะสมสมควร ใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ตนเองต้องโทรมจนกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านครับ ข้อที่ 4 อย่าหยุดคบเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนเก่าๆที่เขาก็ดีๆ ก็อยากที่จะขอให้หาเวลาไปพบปะไปสังสรรค์ กับเพื่อนๆที่เขาก็ดีกับเรา พูดคุยรำลึกถึงความหลังอย่างมีความสุขกัน ก็เพราะจะทำให้เราไม่พลาดความประทับใจกับความสุขบางเรื่องไปครับ ข้อที่ 5 อย่าหยุดหาของอร่อยกิน การหาของอร่อยกินนั้นมันก็ไม่จำเป็นเสมอไปครับว่าจะต้องอ้วนเสมอไป เพราะก็เชื่อว่าเราท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จักวิธีการเสพอย่างมีความสุข ก็ตราบใดที่ลิ้นยังรับรสได้อยู่ก็ควรจะหาความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้บ้างครับ ข้อที่ 6 อย่าหยุดออม ไม่ว่าจะออมด้วยวิธีไหนก็ต้องรู้จักออม ทั้งการซื้อพันธบัตรรัฐบาลซื้อหุ้นฝากธนาคารออมผ่านบริษัทประกันชีวิต หรือการจะซื้อทองซื้อที่ดิน ในโอกาสที่เรามีทุนทรัพย์อยู่นั้นก็ควรที่จะเริ่มออมตั้งแต่เนิ่นๆครับ อย่ารอพึ่งคนอื่นยามเดือดร้อนเพราะเขาก็มีภาระเหมือนกันทั้งนั้นครับ ข้อที่ 7 อย่าได้หยุดทำงาน ก็สำหรับท่านที่อายุสังขารยังไม่มากเกินควร เมื่อมาเป็นแม่บ้านตามคำขอร้องของสามี การงานบางอย่างที่พอจะแบ่งเบาภาระสามีหรือการงานบางอย่างที่เราพอจะทำได้ก็ควรจะทำครับ ก็เพราะหากว่าท่านไม่ได้ทำการงานใดๆเลยในบางครั้งก็อาจจะมีการวิตกกังวล ทำให้ดูเหมือนว่าชีวิตนั้นก็ดูจะค่อยๆดูไร้ค่าไปทีละน้อยทีละน้อย กว่าจะรู้ตัวบางเรื่องมันก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้วครับ ข้อที่ 8 อย่าหยุดเล่นกีฬาออกกำลังกาย ก็ควรที่จะหากีฬาหรือการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเองครับ ก็อาจจะเป็นการตีแบดการโยนเปตองหรือกีฬาต่างๆที่เราก็เห็นว่าเหมาะสมกับช่วงวัยของเรา ก็เพราะว่าจิตใจที่ดีนั้นควรอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง เราจะได้มีชีวิตอยู่เป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงและก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานอีกด้วยครับ ข้อที่ 9 อย่าหยุดฉลาด อย่าหยุดอ่าน เขียน เรียนรู้ ก็อยากที่จะขอให้ได้พยายามหาความรู้ใหม่ๆทุกวัน เพราะความรู้นี้ก็จะทำให้ท่านมีความองอาจครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 จงอย่าได้หยุดที่จะรักตัวเอง ก็เพราะถ้าเราไม่รักตัวของเราเองก่อน แล้วจะให้ใครที่ไหนล่ะครับที่จะมารักเรา พอเรารักตัวเองแล้ว เราก็จะใส่ใจตัวเองในทุกเรื่อง และผลของการใส่ใจตัวเองก็จะทำให้เราดูดีในทุกเวลาในทุกอริยาบถครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอในส่วนของเรื่องราวที่ผมก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับ กับเรื่องราวในหัวข้อของนิทานชายแก่วิดน้ำ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอปูเรื่องกันสักหน่อย เล่าจื้อและขงจื้อก็เป็นสองปราชญ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยเดียวกันในช่วงปลายพุทธกาล แต่ทว่าเล่าจื้อนั้นอาวุโสกว่า เล่าจื้อนั้นท่านก็เป็นผู้เขียนคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงที่เป็นต้นกำเนิดของลัทธิเต๋า ส่วนปรัชญาของขงจื้อก็มีอิทธิพลอย่างมากในการวางรากฐานทางจริยธรรมและสังคมให้กับคนจีนครับ และนิทานเรื่องนี้นั้นก็ได้เล่าโดยโอโช ชายชราผู้ศรัทธาในคำสอนของเล่าจื้อ ที่กำลังวิทน้ำจากบ่อน้ำบาดาลโดยมีลูกชายที่ยังหนุ่มแน่นคอยช่วยเหลือ ขงจื้อและเล่าจื้อนั้นก็เกิดในยุคสมัยเดียวกัน แต่ทว่าท่านทั้งสองนั้นก็แตกต่างกันเป็นอย่างมากครับ ก็เพราะว่าวิธีคิดของขงจื้อนั้นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับอริสโตเติล และนั่นก็จึงได้เป็นเหตุที่ทำให้ชาวตะวันตกก็จึงได้ให้เกียรติขงจื้อมากในช่วง300 ปีที่ผ่านมานี้ ก็เพิ่งจะไม่นานมานี้เองครับที่ชาวตะวันตกก็เริ่มเห็นคุณค่าในคำสอนของเล่าจื้อ ก็เมื่อได้ตระหนักว่าวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นั้นกำลังเดินมาถึงทางตัน ก็ขอกลับเข้าถึงนิทานขงจื้อที่เดินผ่านมา และก็เห็นชายชรากับลูกชายก็กำลังช่วยกันวิทน้ำอย่างเหน็ดเหนื่อย ขงจื้อก็รู้สึกเห็นใจเป็นอย่างยิ่งก็จึงเดินเข้าไปหาชายชราแล้วก็ได้บอกไปว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าเดี๋ยวนี้คนอื่นๆเขาใช้ม้าใช้วัวเพื่อวิทน้ำกันหมดแล้ว ทำไมท่านต้องพาตัวเองและลูกชายมาลำบากตรากตรำโดยไม่จำเป็นด้วย ชายชราก็จึงได้กล่าวขึ้น ท่านอย่าพูดเสียงดังจะได้ไหมข้ากลัวลูกชายของข้าได้ยิน โปรดได้รอให้ลูกชายของข้าไปพักทานข้าวเที่ยงก่อนเถิด ขงจื้อก็ให้รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก แต่ก็ยังคงรอจะลูกชายไปพักก็จึงได้ถามชายชราต่อไปว่า ทำไมท่านถึงไม่อยากให้ลูกชายของท่านได้ยินสิ่งที่ข้าพูดล่ะ ชายชราก็จึงได้ตอบขึ้นว่า ข้าอายุ90 ปีแล้วแต่ก็ยังคงแข็งแรงพอที่จะทำงานกับคนหนุ่มวัย30ถ้าวันนี้ข้าใช้ม้าช่วยวิทน้ำวันหนึ่งเมื่อลูกชายข้าอายุ90ก็คงจะไม่แข็งแรงเท่าข้าในตอนนี้แน่ ดังนั้นแล้วข้าก็ขอร้องละ อย่าได้พูดเรื่องนี้ต่อหน้าลูกชายของข้าเลย เพราะว่านั่นมันก็อาจจะไปกระทบกับสุขภาพของเขา ก็เมื่อใดที่เราได้ทำในสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งก็จะถูกกระทบเสมอ ก็ยกตัวอย่าง คนที่อยากหลับให้สนิท คนที่อยากหลับให้สนิทนั้นก็คือคนที่ชอบการพักผ่อน แต่คนที่ไม่ทำงานให้เหน็ดเหนื่อยก็ย่อมไม่สามารถจะหลับให้สนิทได้หรอกนะ และเล่าจื้อก็ได้เคยกล่าวไว้ว่า การทำงานกับการพักผ่อนก็คือเรื่องเดียวกัน ก็ถ้าหากอยากจะพักผ่อนก็จงทำงานให้หนัก ออกแรงให้เยอะ แล้วการพักผ่อนนั้นมันก็จะดีตามมาเองครับ แต่ถ้าเราได้คิดตามแบบอริสโตเติล เราก็จะมองว่าการทำงานกับการพักผ่อนมันก็เป็นเรื่องที่ตรงกันข้าม ก็ถ้าผมชอบความสบายและชอบการพักผ่อน ผมก็จะนั่งอยู่เฉยๆตลอดทั้งวัน แต่ถ้าใครก็ตามที่พักผ่อนในตลอดทั้งวัน เขาคนนั้นก็ได้ทำลายโอกาสที่จะได้นอนหลับสนิทในตอนกลางคืนไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 7 แนวคิดหลักของคนที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ ท่านผู้ฟังครับ หากว่าได้ลองฝึก 7 อย่างนี้ ก็ไม่แน่ว่าเถ้าแก่คนต่อไปนั้นก็อาจจะเป็นคุณ และก็เป็นเรื่องที่เข้าใจครับว่า การที่คนเราแต่ละคนนี้กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆกันเลย แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากเสมอไปครับ ก็ขอแค่มีความตั้งใจ กับการที่ใครสักคนจะก้าวจากลูกน้องขึ้นไปเป็นเจ้าของกิจการนั้น ก็จะต้องอาศัยทักษะต่างๆ และก็มุมมองที่ค่อนข้างมีความแตกต่าง และก็กล้าหาญมากกว่าคนทั่วไปครับ ดังนั้นแล้วก็ลองมาพิจารณาจากทั้ง 7 แนวคิดที่จะได้นำเสนอดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่ 1 ก็คือทำในสิ่งที่แตกต่าง ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว คนที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ เขาก็จะมีความกล้าในการลงมือทำในสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คิดและมองในมุมที่ต่างออกไป ไม่ค่อยที่จะทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมที่คนอื่นเขาก็ทำกันอยู่แล้ว ก็เพราะพวกเขาเห็นว่ามันจะเหนื่อยเปล่า เถ้าแก่นี้เขาก็จะมีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำก็เพราะไม่ต้องไปแข่งกับใคร หรือก็มีความคิดที่ว่าทำก่อนก็ได้ก่อนครับ ข้อที่ 2 ก็คือจะต้องมีความรับผิดชอบ และเถ้าแก่ทุกคนส่วนใหญ่เลยนั้น ก็มักจะต้องดูแลรับผิดชอบตนเองตั้งแต่อายุยังน้อย รู้จักที่จะบริหารการเงินและชีวิตให้สมดุลกัน ซึ่งผู้คนสมัยนี้ก็เป็นเถ้าแก่กันยากขึ้น ก็เพราะว่าเมื่อเรียนจบแล้ว เริ่มมีงานทำปุ๊บก็เป็นหนี้กันทันที ก็จึงจะต้องพิจารณาถึงความรับผิดชอบและความสมดุลให้ดีครับ ข้อที่ 3 ชอบที่จะให้มากกว่ารับ เมื่อจะเข้าทำงานในที่ใหม่ คนที่มีนิสัยเป็นลูกน้อง ก็มักจะถามว่าฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่ทว่าคนที่เขามีนิสัยเป็นเถ้าแก่ เขาจะบอกก่อนเลยว่า ชิมก่อนได้ ถ้าไม่ดีไม่ต้องจ่ายเงินครับ ข้อที่ 4 รู้จักใช้เครื่องมือเป็น และการที่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร การใช้เทคโนโลยี หรือแม้แต่กับการใช้ลูกน้องทำงาน ก็จะต้องมีวิธีการใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็น โดยไม่ต้องลงมือทำเองทุกอย่างเสมอไป ก็เพราะถ้าจะเป็นเถ้าแก่ที่ทำทุกอย่างเองทั้งหมดนั้น มันก็คงจะไม่ต่างอะไรกับการเปลี่ยนที่ทำงาน ก็คือจากกรรมกรมาเป็นกรรมกรอิสระที่เหนื่อยยิ่งกว่าเดิมนั่นเองครับ ในข้อที่ 5 รู้จักที่จะมองการไกล ก็เพราะว่าคนส่วนมากนี้ก็ไม่ค่อยจะมองอะไรที่กว้างไกลนัก มักจะมองแต่เพียงตรงหน้าเท่านั้น และในณวันนี้ลูกจ้างรายวันส่วนมากก็ได้รับเงินแค่วันละ300 บาทต่อวัน ลูกจ้างประจำวันนั้นก็สนใจแต่เรื่องเงินเดือนหลักหมื่น แต่ถ้าคนที่เขาจะเป็นเถ้าแก่ เขาจะมองถึงผลตอบแทนจากธุรกิจแบบรายปี เพื่อหาวิธีในการหาเงินหลักล้านครับ ข้อที่ 6 หาเงินเก่งและใช้เงินเป็น ก็เพราะว่าเถ้าแก่ส่วนใหญ่นั้น เขาก็จะมีนิสัยชอบหาเงิน แม้ว่าเราจะเห็นคนที่รวยๆเขาใช้เงินแบบไหนก็ตาม แต่ทว่าความจริงแล้วนั้น พวกเถ้าแก่นี้เขาก็หาเงินได้เก่งกว่านั้นหลายเท่าครับ พวกเขาก็จึงสามารถใช้เงินได้อย่างไม่ขัดสน สิ่งสำคัญก็คือ หากได้คบกับคนที่เขารวย ก็อย่าดูเพียงว่าเขาใช้เงินแบบไหน แต่ก็ให้ดูว่าเขาหาเงินแบบไหนด้วย แล้วเราก็จะรวยได้โดยไม่ยากครับ และในข้อสุดท้ายในข้อที่ 7 ก็คือมีวิธีการพูดที่ทำให้ขายของได้ พูดถึงการพูดการปฏิสัมพันธ์การสื่อสารนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆครับ ก็หากว่าเราไม่มีทักษะในการพูดเพื่อเจรจาขายของ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากครับ ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ได้ หรือไม่อย่างนั้นเราก็ควรจะต้องมีหุ้นส่วน หรือคนที่เราสามารถใช้งานให้ทำหน้าที่แทนได้ทันที ก็เพราะว่าการทำธุรกิจนั้น การติดต่อสื่อสารก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น การเสนอขายของก็สามารถจะฝึกฝนได้ การฝึกที่จะขายให้เก่งก็คือการศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ขาย อย่างที่ลงลึกอย่างเข้าใจจริงๆ รู้กว้าง ก็จะทำให้สามารถขายได้ง่ายขึ้น และทั้งหมดนี้คือแนวคิดของคนที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สามารถที่จะเรียนรู้และฝึกฝนได้ทั้งนั้น เพียงแค่มีความตั้งใจในสิ่งที่จะทำอย่างแท้จริง และก็จะต้องชัดเจนในเป้าหมายของตนเอง ก็ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้กับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ก็ยังคงมุ่งมั่นต่อสู้อยู่ต่อไป โอกาสที่เราจะประสบกับความสำเร็จมันก็จะมีมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ขอให้เราได้ลองลงมือทำอะไรสักอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มโอกาสทำเงินให้เราแล้วครับ ในทางตรงกันข้าม หากสิ่งที่เราทำมีเพียงแค่คิดว่าอยากจะรวย แต่ก็ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ความรวยมันก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้ทำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ